การค้นหาข้อมูลแบบตามลำดับ คือการหาข้อมูลแบบเป็นลำดับขั้นตอน โดยจะค้นหาตั้งแต่ตัวแรกเรียงลำดับไปทีละตัว จนกว่าจะพบข้อมูลที่ต้องการหรือเปรียบเทียบ การค้นหาข้อมูลแบบวิพากษ์ คือการค้นหาข้อมูลที่ใช้กับข้อมูลที่ถูกจัดเรียงลำดับไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในกรณีที่ข้อมูลจำนวนมากต้องเสียเวลาในการเรียง หลักการค้นหา 1. เรียงข้อมูลจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากก็ได้ 2. ทำการแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน แล้วทำการหาค่ากลาง 3. เมื่อทราบแล้วว่าค่าของ key field อยู่ครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง ก็นำข้อมูลดังกล่าวทำการค้นหาค่ากลางอีกครั้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ข้อมูลที่ถูกต้อง